สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ สำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็ออกไปแล้วนะครับ ผลออกประทับใจมากๆเลย 13388 <laughs> มีใครได้ไหมเนี่ย <laughs> อาจารย์ช่อง VIP ให้ 3 กับ 4 นะ ถ้าเกิดไม่รูดไม่ได้เลยนะเนี่ยต้องรูดเท่านั้นนะครับ ให้ 3 กับ 4 มันมา 3 อยู่ เน้นบนด้วย ก็เลย ไม่รู้จะมีคนรูดหรือเปล่า ไม่รู้จะมีใครรูดได้ไหม 33 อ่ะ ก็คงจะยากอยู่นะ 10 คนนี่จะได้ถึงคนหรือเปล่าไม่รู้ประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะ เราก็มาว่ากันใหม่นะ นิเคอิบ่ายนะครับ นิเคอิบ่ายวันนี้ วันที่ 9 กันยายน วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ โอ้เลขดีมากๆเลยวันนี้นะ วันที่ 9 เดือน 9 นู่น วันที่ 9 เดือน 9 เด่นนะครับ 1 2 3 นะ ตัวเดิมเลยนะ 1 2 3 เลขมันจะออกแปลกๆนะวันนี้นะ เลขจะออกแปลกๆมากๆ ก็ดูออกสิ 3388 ออกมาได้ยังไง 1 2 3 เน้นที่ 2 กับ 3 นะครับ ส่วนตัวกันคือ 1 นะ ใครชอบ 1 ก็จัดไปนะครับ ส่วนคู่เจาะก็มีตามนี้นะครับ จดไปนะ จดไปนะครับ ที่เด่นเน้นก็คือนี่นะครับ 27 28 29 20 21 20 นะครับ 37 38 39 30 นะครับ ไปกลับด้วยนะ 72 27 82 28 29 92 02 20 38 83 ส่วนตัวกันก็คือ 1 นะ <coughs> 16 17 18 19 10 นะครับ ไปกลับด้วยถ้าเกิดใครชอบนะ 1 6 17 18 19 10 ประมาณนี้แหละครับ ครับ จดเอาไปทุกตัวครับ ไปเทียบกับสำนักอื่นดู เอาทุนคืนนะครับ รอบนี้ บวกกำไรด้วยนะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะสำหรับวันนี้นะ ประมาณนี้ จดทุกตัวเลย แล้วไปเทียบสำนักอื่นดูนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายก็มีเท่านี้ พบกันใหม่นิเคอิเช้านะครับ พรุ่งนี้นะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจไว้ด้วยนะครับ สมาชิก เก่าก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะมีเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ